สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะครับ สำหรับการเรียนออนไลน์วันนี้นะครับ วันที่ 26 นะครับ มกราคม 2565 นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาต่อเนื้อหานะครับ ในเรื่อง นะครับการหาปริมาตรของอะไรครับ มันมี กรวย มีพีระมิด แล้วก็มีทรงกลมเนาะวันนี้เราจะมา เรียนกันต่อนะครับในเรื่องของการหาปริมาตรของกรวย ครั้งก่อนนะครับ ขออนุญาต share screen นะครับ ครั้งก่อนเนื้อหาที่เราเรียนก็จะเป็นนะครับ ในส่วนของการหาอะไรครับ ปริมาตร ของกรวยนั่นเอง ส่วนอันนี้นะครับเราก็จะมาหาเรียกว่าพื้นที่ ผิวข้างของมันนะครับ ก็คือหาพื้นที่ผิวของมันทั้งหมดนั่นแหละนะครับ ซึ่งมันจะมีความซับซ้อนนะครับ มีความซับซ้อนมากกว่าการหาอะไรครับ ปริมาตรนะครับ ปริมาตรเรามีสูตรเราก็แทนค่าไปในสูตรก็จบเนาะนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น ขออนุญาต แต่ถ้าเป็นการหาพื้นที่ผิวข้างนะครับ มันจะมีความซับซ้อนคือ มันจะมี รายละเอียดนะครับ เยอะนะครับ สูตรก็จะเยอะด้วยนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ขออนุญาต share screen นะครับ นักเรียนที่เข้ามานะครับ สามารถเข้ามาได้เลยนะครับ กดเข้ามาได้เลย สำหรับพื้นที่ผิวของกรวยนะครับ มันจะแบ่งเป็นสอง ส่วนด้วยกันนะครับ ก็คือส่วนที่เป็นของพื้นที่ผิวข้างนะครับ แล้วก็ พื้นที่ฐานนะครับ ซึ่งปัญหามันจะเกิดตรงพื้นที่ผิวข้างนี่แหละนะครับ เพราะว่าอะไรครับ มันจะมีส่วนสูงเอียงมาเกี่ยวข้องนะครับ แต่ถ้าเราทำครั้งก่อนเราหาปริมาตร เราก็ใช้ส่วนสูงเอียงเหมือนกันเนาะนะครับ ก็คือใช้ทฤษฎีของพีทาโกรัสมาช่วยในการหา เรียกว่าสูงเอียงนะครับ หาสูงเอียง คราวนี้เรามาดูว่าวิธีทำนะครับเราทำยังไงนะครับ เอาดูที่หน้าจอนะครับมาสเตอร์บอกว่าพื้นที่ผิวของกรวยนะครับ เราจะพิจารณาหาพื้นที่ผิวข้างของกรวยโดยใช้ความรู้เกี่ยวกับอัตราส่วนมาช่วยนะครับ จริงๆมันเป็นที่มาของสูตรนั่นแหละนะครับ นักเรียนจะ จำสูตรไปใช้เลยหรือว่ามาดูความสัมพันธ์ของเขาก็ได้นะครับ แต่ว่าเราต้องรู้จักนะครับเผื่ออะไรครับเผื่อเราเจอโจทย์ปัญหาที่เขาเล่นคำนะครับเขาวิเคราะห์เขาเล่น พวกทฤษฎีพวกนี้นะครับ เราจะได้สามารถที่จะตีโจทย์ออกนะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ จากรูปภาพนะครับมาสเตอร์นำรูปมาให้ดูก็คือจากรูปภาพเนี่ย มันจะเป็นการใช้ จริงๆเราใช้ เดี๋ยวนะ เราใช้การหาโดยใช้ความสัมพันธ์ของอัตราส่วนมาช่วยครับจากรูปจะเห็นว่านะครับจุด O เนี่ย เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมนะครับในสังเกตไหมครับตรงนี้เป็นจุด O นะครับ นะฮะ ตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมครับจุด O ครับ เป็นจุดซึ่งมันก็เป็นจุดยอดของอะไรครับกรวยด้วยนะครับ ถ้าเราเอากรวยมาผ่าจากข้างบนลงมาข้างล่างครับเอามีดผ่าลงมา ผ่าเสร็จแล้วเนี่ย เราก็คลี่กรวยออกครับเราคลี่มันออกมาซึ่งมันก็จะเป็นหน้าตาลักษณะแบบนี้ครับเมื่อเราผ่ากรวยออกมานะครับ ซึ่งจะสังเกตว่าตรงจุดศูนย์กลางเนี่ย มันก็จะเป็นจุดยอดแหลมของกรวยนั่นเองนะดูด้านขวามือก็ได้นะครับ มันจะเป็นจุดยอดแหลมของกรวยนั่นเองแล้วไอ้ตรงรัศมีของ ตัวเนี้ยนะครับจากวงกลมตัวเนี้ยที่เขาทำเป็นวงกลมเนี่ยรัศมีตัวเนี้ยก็คือ มีตัวกำหนดก็คือตัว L นะครับตัวเขียน L ตัวเนี้ยหมายความว่ามันเป็นอะไรครับสูงเอียงนี่นะครับดูจากตรงนี้ก็ได้ครับ คือสูงเอียงนั่นเองครับ นะครับแล้วก็ด้านข้างครับเขาเรียกว่าส่วนโค้งนะครับส่วนโค้งข้างล่างเนี่ยส่วนโค้ง A จากตรงนี้นะครับ ส่วนโค้ง A ตรงเนี้ย มาถึง B ตรงเนี้ย เขาเรียกว่าเส้นรอบวงนะครับเส้นรอบวงของวงกลมนั่นเองเห็นไหมครับก็จะเป็นตัวนี้ลูก ขวามือคือรูปที่ยังไม่ผ่านะครับเพราะซ้ายมือเนี่ยเราผ่ามาแล้วนะผ่ามาแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเหมือนเป็นเสี้ยว เขาเรียกว่า sector นะครับ sector ตัวนี้เขาเรียกว่า sector มันนะครับ คราวนี้เมื่อเรารู้ว่าตัวนี้คือส่วนโค้ง AB ส่วนโค้ง AB ตัวนี้นะครับมันก็เป็นอะไรครับเป็นเส้นรอบวงเองซึ่ง มันก็มีสูตรของมันก็คืออะไรครับ นะครับ2 pi r นั่นเองนะครับ พี่โชคสวัสดีพี่โชคนะครับเข้ามาแล้วนะครับ พี่โชคมองเห็นไหมครับมองเห็นหน้าจอที่มาสเตอร์แชร์ไหม share screen ไหมครับ
ครับ
มองเห็นนะโอเค วันนี้มาสเตอร์จะสอนเกี่ยวกับการหาพื้นที่ผิวข้างของกรวยนะครับ ซึ่งมันจะมีสูตรที่จะซับซ้อนนิดนึงนะครับดังนั้นมาดูพื้นฐานของมันนิดนึงก่อนที่เราจะเข้าสูตรนะครับ คือเราต้องรู้จักนะครับ รูปภาพที่มาสเตอร์แชร์ตัวนี้ก็คือรูปภาพที่เป็นรูปกรวยที่มาสเตอร์ใช้ การผ่าออกนะครับผ่ากรวยออกแล้วมันจะเป็นรูปด้านซ้ายมือนะครับ คือจุด O เอาทีละตัวนะจุด O ครับเป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมถูกไหมครับแล้วก็เป็นจุด <coughs> ยอดแหลมของกรวยด้วย ส่วนสัญลักษณ์ตัวนี้คือตัวเขียน L นะครับตัวเขียน L ไม่แน่ใจว่าตัว L ไหมมาสเตอร์มันเป็นสัญลักษณ์นะครับแทนรัศมีของวงกลม แทนส่วนสูงเอียงของกรวยด้วย น่าจะเป็นตัว L นะครับแต่เอาตัวเขียนนะครับตัว L ตัวเขียน แทนส่วนสูงเอียงครับนะครับ ตรงกลางที่เป็นเส้นประปามันคือสูงตรง แต่เรื่องกรวยเราไม่ค่อยได้เจอสูงตรงหรอกครับ เราจะเจอสูงเอียงนะครับ เราแค่รู้จักจุดศูนย์กลาง แล้วก็ตัว L ที่เป็นสูงเอียง ความยาวของส่วนโค้ง AB คือตัวนี้ครับปากกาแดงที่มันขีดตรงนี้ อันนี้คือเส้นรอบวงของกรวย หมายถึงในตัวล่างที่เป็นฐานนะครับก็คือเส้นรอบวงมัน นะครับ ส่วนโค้ง AB นะครับ ความยาวของเส้นรอบวงก็คือสูตรที่เราหาเส้นรอบวงก็คือของวงกลมคืออะไรครับ2 pi r ถ้าเป็นพื้นที่ นะครับเราใช้อะไรครับ pi r กำลังสองนะครับส่วนพื้นที่ของ sector AOB เนี่ยเป็นพื้นที่ผิวข้างของกรวยไอ้สีม่วงๆตัวเนี้ยเขาเรียกว่าพื้นที่ผิวข้างนะครับ เนี่ยเราต้องหาตัวนี้ให้ได้ครับ เราต้องหาตัวนี้ให้ได้ครับ เรียกว่าพื้นที่ผิวข้าง นะครับ เมื่อ r แทนรัศมีของฐานกรวยโอเคเนาะอันนี้เรารู้จักส่วนต่างๆของมันนะครับหนึ่งเรารู้จักว่าสูงเอียงเป็นตรงไหน เรารู้จักว่าเส้นรอบวงอยู่ตรงไหนคือตรงนี้นะเส้นรอบวงแล้วก็ไอ้ม่วงๆเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าอะไร sector นะครับ sector ก็คือพื้นที่ผิวข้างนั่นเอง ที่เราต้องหาให้ได้นะครับต่อไปนะครับ คราวนี้เรามารู้สูตรของมันครับ ใช้ความสัมพันธ์ของอัตราส่วนนะครับ เรารู้อยู่แล้วว่าพื้นที่ของวงกลมเรามีสูตรคือ พาย r กำลังสองไอ้พาย l กำลังสองปกติเป็นพาย r ใช่ไหมโอเคนะ พายปกติจะเป็นพาย r กำลังสอง แต่บังเอิญข้อนี้ครับ ไอ้ r เนี่ยเราย้อนให้ดูที่หนึ่งนะครับไอ้ r เนี่ยมันคือรัศมีของวงกลมเนาะนะครับ แต่ข้อเนี้ย เรามีตัวที่สัญลักษณ์แทน r ก็คืออะไรครับ l ก็ l ไปสูงเอียง ดังนั้นไอ้ตัว l เนี่ยมันก็เปรียบเสมือนกับรัศมีนั่นแหละเดียวกันครับ แต่รัศมีเราใช้กับวงกลมเนาะเป็น r นะครับ พอเปลี่ยนมาเรื่องกรวย เราเปลี่ยนรัศมีตัว r เป็นตัว l แทนครับ เพราะอะไรเราไม่ได้เอาตัว r มาใช้ เพราะว่า r มันใช้กับเรื่องของวงกลมเนาะรัศมีของวงกลม แต่ว่า ในเรื่องนี้ นะครับ เราใช้ตัว l มาแทนนะครับ ตัว l เขียนเนี่ย ซึ่งตัว l เขียนมันก็คือรัศมีนั่นแหละ เราก็เลยเปลี่ยนสูตรมันครับนะครับ เป็นอะไรครับ pi l กำลังสองอันนี้คือพื้นที่นะครับ โอเคไหมพื้นที่นะสูตรพื้นที่กับสูตรเส้นรอบวงต่างหากนะ เส้นรอบวงนะครับเมื่อกี้เส้นรอบวงก็คืออะไร เอาใหม่นะรอบวงของวงกลมนะครับ ก็คืออะไร2 pi r นะครับคนละตัวกันนะครับ ต่อไปครับ ความยาวเส้นรอบวงของวงกลมก็เปลี่ยนเหมือนกันครับ จาก2 pi r ก็เป็น2 pi l เหมือนกัน โอเคไหมครับ เพราะ r เราก็หาก็คือมองง่ายๆคือ ก็คือเราเปลี่ยน r เป็น l แค่นั้นจบ ถ้าเป็น r ก็คือเราใช้เรื่องวงกลม แต่ถ้าเป็น l เราใช้เรื่องอะไรครับ กรวยโอเคเนาะคราวนี้มาเรามาเขียนความสัมพันธ์แบบนี้ครับ พื้นที่ผิวข้างของกรวยเนี่ย นะครับ มันก็จะเป็นอัตราส่วนกับอะไรครับ อะไรครับ พาย l กำลังสองก็คืออะไร ก็คือตัวนี้ไงพื้นที่วงกลมนี่ครับ ส่วน2 พาย r ที่เป็นวงกลมเนี่ยก็คือ2 พาย l นะครับ เราจับอัตราส่วนเท่ากันแบบนี้ ดังนั้นเราต้องการอะไรครับ เราต้องการพื้นที่ ข้างของกรวย เราก็จับเอา2 พาย พาย l กำลังสองเนี่ยย้ายไปคูณซะ นะครับ ย้ายไปคูณปั๊บมันก็เกิดการตัดทอนเกิดขึ้น นะครับ ก็จะเหลือแค่อะไรเอาตัดตัวนี้ตัดไปตัด ตัดไปนะครับ พายตัดไปเหลือตัวเดียวเนาะเอาพายตัดตัวไหนดี ตัดตัวนี้ก็ได้อ่ะพายตัดตัวนี้ตัวนี้ ตัดไปหายครับหาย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  หาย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 ครับหายครับเหลืออะไรครับเหลือข้างบนเหลือพาย r เนาะครับ L ตัวนี้หนึ่งตัวครับ L 1เป็น L L ก็เหลือ L อีกตัวหนึ่งข้างบนดังนั้นก็จะเหลือแค่ ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะกลายเป็นสูตรตัวนี้ครับพาย L กำลังสองดังนั้นพื้นที่ผิวข้างของกรวยคือสูตรมันคือตัวไหนครับพาย L กำลังสองเนี่ยที่มาของที่ไปของมันนะครับจำตัวนี้ไว้ให้ดีก็แล้วกันนะครับจำสูตรตัวนี้ไว้ นั้นพื้นที่ผิวข้างของกรวยก็คือพาย L กำลังสอง แต่สูตรจริงๆของเขาในการหาจริงมันคือพื้นที่ผิวของกรวยทั้งหมด จะเท่ากับพื้นที่ผิวข้างบวกกับพื้นที่ฐาน โอเคไหมครับพื้นที่ผิวข้างบวกพื้นที่ฐานครับ ดังนั้นพื้นที่ผิวของกรวยนะครับก็คืออะไรครับ พาย RL ข้างบนบวกกับพาย R กำลังสอง นะครับ บวกกันเป็นพื้นที่ฐานนะครับพื้นที่ฐานนั่นเองนะครับ ก็จะได้เมื่อ R แทนรัศมีของฐานของกรวยแล้วก็ L แทนนะครับส่วนสูงเอียง ของกรวยนั่นเอง จำสูตรตัวนี้ไปใช้นะครับตัวนี้สำคัญคือสูตรตัวนี้ แต่ว่าโจทย์เนี่ยบางทีเขาก็ไม่ได้ถามเราแบบหาพื้นที่ผิวของกรวยทั้งหมดหรอกนะครับเขาอาจจะถามแค่ พื้นที่ผิวข้างหรืออาจจะถามส่วนมากเขาจะถามพื้นที่ผิวข้างแล้วก็ทั้งหมดเขาจะไม่ถามพื้นที่ฐานหรอกเพราะพื้นที่ฐานมันเป็นเรื่องของวงกลม ครับ โจทย์ไม่ค่อยถามหรอกแต่น้อยนะครับแต่ก็จะเอามาใช้ในการแก้สมการอยู่นะแต่ว่า ส่วนที่เราจะเจอจริงๆก็คือก็จะถามหาพื้นที่ฐานพื้นที่ผิวข้างก่อน แล้วก็จะเป็นถ้าโจทย์ใหญ่ๆหน่อยที่เป็นครบถ้วนเลยก็จะถามหาพื้นที่ผิวทั้งหมดดังนั้นโจทย์ของเรื่องกรวยจะมีถามมี3 2อย่างครับ1ถามหาพื้นที่ผิวข้าง2ถามหาพื้นที่ทั้งหมด ซึ่งพื้นที่ทั้งหมดเราต้องเอาพื้นที่ผิวข้างไปบวกกับพื้นที่ฐานเราถึงจะได้คำตอบทั้งหมด ถ้าเป็นพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย มันค่อนข้างจะยาวนิดนึงครับแล้วก็ใช้เวลาในการทำแต่ว่าถ้าเป็นพื้นที่ผิวข้างก็ไม่ยาวนะครับ อันนี้คือสูตรของเขานะครับเร็วไปไหมเนี่ย ไม่เร็วเนาะตามสูตรตัวนี้ไปใช้ก็พอครับนี่ครับนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะหาทั้งหมดเราต้องหาพื้นที่ผิวข้างให้ได้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ สรุปสูตรแล้วกันนะครับ พื้นที่ผิวของกรวยนะครับจำตัวนี้ไปใช้เลยนะครับจดไปดูเลยนะครับ ทั้งหมดนะครับคำว่าพื้นที่ผิวของกรวยคือพื้นที่ทั้งหมดนะครับ ก็คือถ้าเป็นรูปก็คือ เอาพื้นที่ผิวข้างด้วยแล้วก็เอาพื้นที่ฐานด้วยพื้นที่ฐานคือตัวไหนครับพื้นที่ฐานคือตัวที่เป็นวงกลมนะครับ ที่เป็นวงกลมตัดนั่นเองตัวนี้แหละครับเป็นพื้นที่ฐานนะครับส่วนพื้นที่ผิวข้างก็จะเป็นตัวข้างบนที่เป็นอะไร ที่เป็นว่าเป็นรูป sector นะครับที่เมื่อทำให้ดูเมื่อกี้ จับบวกกันครับก็จะกลายเป็นพื้นที่ทั้งหมด นะครับเดี๋ยวขออนุญาต ตอบนิดนึงนะครับขออนุญาตแชร์นิดนึงนะ จริงๆเนี่ยมันต้องมีสไลด์ตัวเลข ตัวนี้ทำไมไม่เห็นงงมาก เราขอเท้าความไปนิดนึงนะครับ เอา อ่ะ โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูตัวนี้นิดนึงนะเดี๋ยว เอาที่โชคมองเห็นไหมตอนนี้
เห็นครับ
โอเค เนี่ยก็คือก่อนที่เราจะนั่นแหละเราต้องเอาคือก่อนที่เราจะหาแต่ละส่วนเมื่อกี้นะครับจริงๆเราต้องเอากลวยเนี่ยมาตัดก่อนนะครับเห็นไหมมาสเตอร์เอามาให้ดูแป๊บนึงนะกลวยตัวนี้เป็นกลวยรูปแรกใช่ไหมครับเนี่ยมาสเตอร์ตัดเอามีดตัดจากข้างบนลงมาครับเอาตัดชืดลงมาเลยแบบนี้ปุ๊บ ตัดไปแล้วมาสเตอร์ก็แผ่ออกครับ แผ่ออกปั๊บ ไอ้ตัวข้างบนน่ะไอ้ตัวข้างบนที่เป็นกลวยข้างบนน่ะนะครับ แผ่ออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเราเรียกมันว่าอะไรครับ sector ซึ่งก็จะมีอะไร มีสูงเอียงสุดที่เป็นตัว L นะครับแล้วก็มี ก็นี้เขาเรียกว่าเส้นรอบวง เส้นรอบวงวงกลม แค่ตรงนี้นะครับแค่ตรงนี้นะลูกแค่ตรงนี้นะครับนี่อันนี้ครับคือสูตรของมันนะคือ2 pi r นั่นเอง นะครับ ที่มาที่ไปของเมื่อกี้ นะครับก็จะมีพื้นที่ ข้างก็คือตัวนี้เนี่ยสีม่วงตัวนี้เขาเรียกว่าพื้นที่ผิวข้างครับส่วนพื้นที่ตรงนี้ลูก ตรงนี้เขาเรียกว่าพื้นที่ฐานมันโอเคไหมคนละส่วนนะถ้าตัดออกมามันจะเป็น2ส่วนนะครับ ในรูปนี้อาจจะเป็นพื้นที่ผิวที่ไม่มีฝาปิดแต่ถ้ามีฝาปิดก็เป็นตัวนี้ ซึ่งตัวนี้มันคืออะไรครับ พายอะไร พาย r กำลังสองครับดังนั้นเราอยากหาพื้นที่ทั้งหมดเราต้องสับ2ตัวนี้เป็นไงครับบวกกัน อันนี้เมื่อกี้สูตรมันคืออะไร2อะไรนะพายอะไรนะเดี๋ยวนั้น พาย อะไรครับ สูตรมันเมื่อกี้อะ พายอะไรครับ พาย r อะไรพาย rl ใช่ไหมเดี๋ยวนะ พาย rl สูตรมันตัวนี้ครับบวกกับตัวนี้ ก็จะกลายเป็นพื้นที่กรวยทั้งหมดนะครับ เนี่ยสูตรหลักของมันคือพื้นที่ผิวกรวยทั้งหมดนะครับบวกเท่ากับพื้นที่ผิวข้างบวกกับพื้นที่ฐานนะครับเราต้องหา2ตัวนี้เนาะนะครับเราต้องหา2ตัวนี้เพื่อมาบวกกันนั่นเองก็จะได้คำตอบของข้อนี้ ผ่านเนาะเมื่อกี้มาสเตอร์สอนแล้วเนาะครับย้อนไปดูนิดนึง เดี๋ยวจะลงที่แบบที่จุด ที่นั่นเลยนะ ตอนนี้คือสูตรหลักเขานะครับนำไปใช้นะครับ คราวนี้มาดูที่แบบตัวอย่างก่อนนะครับตัวอย่างข้อนี้ค่อนข้างจะ แต่ยังไม่ยากเพราะว่าเขาหาแค่พื้นที่ผิวข้างครับมาดูโจทย์ดีๆตอนเราอ่านโจทย์เราดูดีๆนะว่าถามหาอะไรนะครับเขาบอกว่าฝาชีครอบอาหารนะที่สานด้วยตอกไม้ไผ่นะอันนี้อยู่ในหนังสือนะครับไปดูเพิ่มเติมได้มีลักษณะใกล้เคียงกับกรวย ฝาชีอันหนึ่งนะครับมีเส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่ครับ32เซนติเมตร ก็บอกอะไรครับ ก็บอกเส้นผ่าศูนย์กลางมาให้ มาสเตอร์ถามหน่อย ไอ้เส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยเราจะนำไปหาอะไรได้
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ ภูมิชัยวัฒน์มาแล้วครับ
ครับ สิทธิโชคมาสเตอร์ถามหน่อยว่าเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ย
อยากถาม ถึงนภาอะไรสักอย่างเนี่ยแหละเด็กหญิงที่ผมตามหาชื่ออยู่อ่ะรู้สึกจะชื่อนภาอะไรสักอย่างใช่ไหมครับ
มาภูมิในชัยภูมิมาสเตอร์กำลังสอนอยู่เนาะนะครับเดี๋ยวค่อยคุยกันทีหลังเนาะ
ครับผมอยากให้เขาสอนทำปกหลังให้หน่อยอ่ะตอนปิดวิดีโออ่ะ
เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาสเตอร์จะติดต่อให้นะเดี๋ยวตอนนี้มาสเตอร์ขอสอนก่อนนะเพราะว่าเพื่อนรอฟังอยู่นะครับโอเค
ครับแต่ผมสร้างห้องไม่เป็นเอาเป็นว่าให้เขาสร้างให้แล้วกัน หรือไม่ก็ครูแอ้เนี่ยแหละ
โอเค โอเคเนาะเอาสิทธิโชค มาสเตอร์ถามต่อนะเมื่อกี้นะครับมาสเตอร์ถามว่าเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ย ที่โจทย์บอกเรามาแบบเนี้ย เราสามารถนำไปหาอะไรได้ ข้อนี้เราเอาเส้นผ่าศูนย์กลางมาใช้ในสูตรไหมสูตรมันมีเส้นผ่าศูนย์กลางไหม ไม่มีเนาะ ดังนั้นเราเอาเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยไปหาอะไรได้จากเส้นผ่าศูนย์กลาง โจทย์เขาต้องบอกเรามาแบบนี้เพื่อให้เรานำไปหาต่อเขาจะไม่บอกตรงๆเรา ไปหาอะไรได้ เรานำไปหาอะไรโอ้มีหลายคนเลยแองเจล่าเข้ามาแองเจล่าครับมาเธอถามว่า เส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยเรานำไปหาอะไรได้
เส้นรัศมีค่ะ
ใช่ครับคือโจทย์เขาจะไม่บอกเราตรงๆนะ เมื่อกี้แองเจล่ามาเธอไม่ได้ดูเนาะ ทันสูตรที่มาสเตอร์บอกไหมสูตรการหา
ทันค่ะ
โอเคโอเคนะ คือเรื่องกรวยเนี่ยเราต้องหาพื้นที่ผิวข้างแล้วก็หาพื้นที่ฐานมาบวกกันเป็นพื้นที่ทั้งหมดครับคราวนี้มาดูที่ตัวอย่างครับ ข้อนี้เขาบอกว่าฝาชีตัวนี้มีเส้นผ่าศูนย์กลาง32ถูกต้องครับก็คือเขาไม่ได้บอกรัศมีมาให้เราตรงๆครับเขาบอกเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางมาให้แต่เราต้อง รู้นะครับว่ามันคือรัศมีต้องหารัศมีให้ได้จากตรงนี้แล้วก็บอกศูนย์เอียง โอ้บอกศูนย์เอียงมาเลยง่ายครับ ก็บอกศูนย์เอียงมาเลยง่าย จงหาฝาชีสูงกี่เซนติเมตร อ้าว เขาหาอะไรนี่เขาหาอะไรครับนี่ สูงตรงนะนี่ใช่ไหมลูกก็หาสูงตรงและส่วนที่สานด้วยตอกไม้ไผ่เนี่ยมีพื้นที่โอ้โหหาทั้งสองส่วนเลย โจทย์มีการแบบพลิกแพลงครับ ปกติเนี่ยเขาจะบอกสูงตรงมาแล้วเราหาสูงเอียงเนาะเราใช้ทฤษฎีพีทาโกรัสในการหาแต่ว่าข้อนี้เราก็หาได้เหมือนกัน นะครับเขาบอกสูงเอียงมาแล้วให้หาสูงตรงจงหาฝาชีสูงกี่เซนติเมตรและส่วนที่สานด้วยตอกเนี่ย เป็นพื้นที่กี่ตารางเซนติเมตรส่วนที่สานด้วยตอกมันก็คือพื้นที่ของอะไร เดี๋ยวเอารูปให้ดูเดี๋ยวเอารูปให้ดู นี่ เห็นฝาชีไหม เดี๋ยวครั้งหน้าก็จะมาลงโจทย์เดี๋ยวมาสเตอร์จะพาโจทย์ทำโจทย์นะครับในแบบฝึกหัดเนาะ ฝาชีเห็นไหมครับเป็นตอกๆสานๆกันเนี่ยนะครับ ฝาชีตัวเนี้ยคอนเตอร์เขาถามว่าส่วนที่เป็นไอ้ฝาชีที่เป็นไม้ไผ่สานกันเนี่ยมาสเตอร์ถามว่าเขาถามหาอะไร ถามแองเจล่าก็ได้ไม่ตอบได้ไหม ก็ถามหาอะไรครับ อย่าลืมว่าเรื่องนี้มันมีสองส่วนนะ ที่นำไปบวกกันเนาะถามหาอะไร อาสิทธิโชคได้ไหม เนี่ยเห็นไม้ไผ่ไหม ตัวเนี้ยเขาถามหาตัวเนี้ย นักเรียนคิดว่าเขาถามหาอะไรในเรื่องของกรวย กลับไปดูสูตรใหม่ไหมกลับไปดูสูตร เนี่ย พื้นที่ผิวของกรวยน่ะ พื้นที่ผิวนะคำว่าพื้นที่ผิวนะครับประกอบด้วยพื้นที่อะไรครับ พื้นที่อะไรตัวนี้ เจ้าหน้าตัวนี้เป็นพื้นที่อะไร สูตรนี้ pi rl เนี่ย ครับ
พื้นที่ผิวข้างค่ะ
ใช่ครับนี่ นะครับพื้นที่ผิวข้างนะครับ นี่ตัวนี้ลูก พื้นที่ฐานดูตัวหลังนะครับ ดังนั้นข้อนี้ครับ ตัวนี้เป็นพื้นที่ผิวข้างครับพื้นที่ผิวข้างบวกกับพื้นที่ฐานอันนี้เป็นฐานนะตัวหลังเนี่ยครับ อันนี้เป็นฐานอันนี้ผิวข้าง ช้านิดหนึ่งนะเพราะว่าถ้านั้นเราจะได้เข้าใจนะครับ ก็คือมันต้องจับบวกกันพื้นที่ทั้งหมดแต่ว่าข้อนี้ เขาถามหา แค่เฉพาะอะไรลูกเขาถามหาเฉพาะอะไรครับเขาถามหาเฉพาะที่ตัวที่เป็นสารไม้ไผ่ นะครับดังนั้นในข้างล่างเขาถามหาไหมเนี่ยไอ้ตัวนี้เขาถามหาไหม เขาไม่ได้ถามเนาะนั้นเขาถามหาอะไรครับเขาถามหาอะไรพื้นที่ผิวข้างอย่างเดียวนะข้อนี้ กับอะไรส่วนสูงตรง นะครับดังนั้นเรามาหาวิธีถามอ่ะดังนั้นโจทย์นี้เขาไม่ได้ถามแบบเต็ม step นะเขาไม่ได้ถาม เราไม่ต้องเอาพื้นที่ผิวข้างไปบวกกับพื้นที่ฐานแล้วไม่ต้องหาพื้นที่ฐานด้วยถูกไหม ก็โจทย์เขาไม่ถามเราก็ไม่ต้องหา เขาถามหาแค่ไอ้ตัวที่ประครอบ นะครับซึ่งไอ้ตัวครอบเนี่ย มันไม่มีตัวฝาปิดข้างล่างดังนั้นมันก็ไม่ต้องหาพื้นที่ฐานเราแค่หาแค่พื้นที่ผิวข้างอย่างเดียวนะครับดำเนินการครับเราก็บอกว่า ฝาชีมีเส้นผ่าศูนย์กลาง32เซนติเมตรตามที่โจทย์บอก ที่ถามตีโชคเมื่อกี้กับ แองเจล่าครับดังนั้นเราหารัศมีมันครับก็จับ32หาร2ถูกไหม ได้รัศมีออกมาคือเท่าไหร่ครับ อันนี้คือ L R นะครับหรือจะเป็น L ก็ได้ L ตัวเขียนนะ ในรัศมีเสร็จแล้วครับเราก็บอกว่า โจทย์ก็บอกว่าส่วนสูงเอียงให้เรา20ดังนั้นเขาถามหาสูงตรงครับถูกไหม คิดถึงสามเหลี่ยมมุมฉากไว้นะครับ ใช้ทฤษฎีของ พีทาโกรัสมาหานะครับ เห็นไหมครับก็เกิดจากการเอา ถ้าวาดรูปก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยข้างล่างด้านขวามือนี้ก็ได้นะลูกเห็นไหมครับ h เขาถามหา h ครับ เขาถามหา h ก็คือสูงตรง แต่ว่าเขาบอก L เล็กมาให้คือ20ส่วนตรงเนี้ย รัศมีเรารู้อยู่แล้วคือเท่าไหร่ครับ16ขอลบนิดนึง ซื้อไปทำเมื่อกี้มันก็เลยนี่ นะครับเขาถามหาตัวนี้ครับ ก็ถามหาตัวนี้ ตัวนี้เท่าไหร่ นะครับก็ถามหาตัวนี้ตัวนี้เรารู้แล้วคือ16อ่ะเราก็ดำเนินการใช้ทฤษฎีพีทาโกรัสในการแก้ครับ h กำลังสองเท่ากับ20กำลังสองบวก16กำลังสองนะครับ ซึ่งมันก็คือเท่าไหร่อ่ะเราทำดูข้างล่างครับก็หา h เนาะ h คือตัวนี้ครับเราต้องเอาไอ้ตัว20เนี่ย นะครับ20กำลัง20มันต้องเป็นลบหรือเปล่านะ h กำลังสอง อันนี้มันเกิดจากการสองตัวนี้บวกกันใช่ครับต้องเอา20มาลบนะอาจจะแก้ประมาณนี้ ลบนะครับลบนะ20กำลังสองครับนะครับ เป็นเท่าไหร่ดูสิ400ครับก็จะได้400ขึ้นมาแบบนี้เนาะ ลบกับ16กำลังสอง256ใช่ไหม400ลบ256144ครับลบกันเรียบร้อยได้เท่าไหร่ครับลูก144พอดีครับ แล้ว144มันคือ h กำลังสองถูกไหมนะครับ h กำลังสองดังนั้น h ตัวเดียวคือเท่าไหร่ครับ ก็จับมันอะไรครับถอดรูทซะ ก็กลายเป็นเท่าไหร่ครับ12นั่นเอง ก็จะได้ความส่วนสูงนะครับนั้นเราได้ส่วนสูงคำตอบคือส่วนสูงเท่าไหร่ครับ2นั่นเองจากโจทย์ที่เขาถามเมื่อกี้นะครับ ดังนั้นใช้ทฤษฎี เรื่องกวนนี้ใช้ทฤษฎีพีทาโกรัส เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้น นำไปใช้นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ต่อไปนะครับคราวนี้เมื่อเราได้ส่วนสูงแล้วนะครับเราได้ส่วนสูงแล้วนะครับเราก็ไปหาอะไรครับส่วนที่เป็นอะไรครับพื้นที่ผิวข้างครับ เดี๋ยวขออนุญาตลบนะครับนี้ จะกินเวลาคนอื่นเขาไหมเนี่ย9 โมงเท่าไหร่แล้ว เดี๋ยวนะ ไม่มีเวลาแล้ว ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ ตรงนี้ไม่งงนะใครงงตรงไหนงงไหมตรงนี้ งงไหมครับงงไหมงงนะ ตรงนี้ h ได้มายังไงนะมาสเตอร์ทำให้ดูแล้วตรงนี้เปลี่ยนนิดนึงนะมาสเตอร์ ไม่ได้เปลี่ยนเครื่องหมายครับจริงๆจริงๆมันต้องเป็น20กำลังสองจริงๆสูตรเขาคือ ถ้าตามจริงคือ20กำลังสองเนี่ย มันเท่ากับh กำลังสองอ่ะบวกกับอะไรครับ16กำลังสองถูกไหมครับแต่พอเราต้องการ h เราก็เลยย้ายข้างมันนะครับเอา16ไปลบซะ นะลบ20นะครับ ดีๆนะสูตรนี้ของเขาตัวนี้นะครับก็คือตรงข้ามมุมฉากกำลังสองเท่ากับ ด้านประกอบมุมฉากกำลังสองบวกกันนั่นเองนะครับ โอเคคราวนี้เราได้ความสูงแล้วครับเรามาหาพื้นที่
ครูครับ
ครับ
เมื่อกี้ครูกิ๊กอ่ะเขาส่งมานะครับ ส่งผ่านไลน์มาเมื่อกี้
เนาะไม่เป็นไรครับจะจบแล้วอีกนิดนึงนะครับอีกจบแล้วอีกนิดนึง ได้ความสูงของฝาชีแล้วเรียบร้อยครับข้อเมื่อกี้นะครับได้แล้วตอนนี้พื้นที่ผิวข้างของกรวยนะครับเท่ากับ pi r l เมื่อกี้ที่สูตรเมื่อกี้นะครับเราก็แทนสูตรเข้าไปเลยนะครับ เนื่องจากว่า r แทนรัศมีของกรวยครับ l ก็แทนส่วนสูงเอียงของกรวยถูกไหมลูก อันเดียวกันเนาะนะครับ pi r กับ l นั้นเราก็ได้ค่าของมันมาเป็นแบบนี้ครับ 3.14 คูณ 16 ก็คือ r แล้วก็คูณ 20 คืออะไร สูงเอียงนั่นเองนะครับ r คนละตัวนะครับ r กับ l อยู่ด้วยกันนะ r คือต่างหากนะครับR คือที่เราหาคือเมื่อกี้นะครับใช่ไหมครับ r รัศมีครับส่วนสูงเอียงก็คือสูงเอียงนะครับก็คือ pi r l ก็จับมันคูณกันก็จะได้เป็นพื้นที่ของอะไรครับที่เป็นตะกร้าสานนั่นเองก็คือ 1,004.8 ตารางเซนติเมตรเพราะหน่วยมันเป็นเซนติเมตร แล้วเวลาหาพื้นที่เราต้องตอบเป็นตารางนะครับ เนี่ยถ้าเราจำสูตรได้ก็จบเนาะนะครับ แต่ว่า เนื้อหาหลักๆของเขาก็คือมันจะมีปัญหาตรงเราหาสูงเอียง สูงตรงแค่นี้แหละแต่ข้อนี้เขาให้สูงเอียงมาเลยมันก็เลยง่ายครับ เราก็เลยสามารถแทนค่าในสูตรได้เลยส่วนค่าพายค่า r เนี่ยเราสามารถหาได้ง่ายอยู่แล้วเนาะ ไม่ยากครับ r มันมาจากไหนมันมาจากเส้นผ่าศูนย์กลางทั้งนั้น ถูกไหมครับ r มาจากเส้นผ่าศูนย์กลางทั้งนั้นพายก็คือค่าปกติของมันอยู่แล้วส่วน l เนี่ยสูงเอียงเนี่ยเราต้องหาจากทฤษฎีพีทาโกรัสมาช่วย แต่ข้อนี้เขาให้มาแล้วแล้วก็ถามกลับไปหาสูงตรงซะงั้นนะครับ เราก็ต้องรู้จัก ย้ายข้างสมการในการแก้โจทย์หานะครับ โอเค อันนี้คือตัวอย่างในหนังสือนะครับแต่ว่าเดี๋ยวข้างหน้ามาเพิ่มตัวอย่างให้นะวันนี้จะไม่ให้การบ้านนะครับเพราะมันเป็นเรื่องที่ยากนิดนึงเดี๋ยวจะดูตัวอย่างสัก 2-3 ตัวอย่างก่อนแล้วค่อยให้การบ้านนะเอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะรบกวนเวลาของวิชาอื่นเขา นะครับ พอเข้าใจไหมครับใครสงสัยตรงไหนถามได้นะครับ แองเจล่าสงสัยตรงไหนถามได้นะครับ
ขอบคุณครับ
ถามได้ไหมครับถามได้นะครับถามตรงไหนได้เลย R มาจากตรงไหน สูตรพวกนี้นะครับเรา ใช้ยังไง นะครับ เดี๋ยวโจทย์ข้อหน้านะครับมาสเตอร์จะทำให้ดูการหาพื้นที่ผิวทั้งหมดเลย จะได้เข้าใจง่ายกว่านี้อันนี้ยังไม่จบนะครับ ยังไม่จบนะตัวอย่างนะครับ อันนี้จะไม่ยากเท่าไหร่นะครับแต่ข้างหน้าจะมีเพิ่ม แองเจล่า เข้าใจไหมเขาเข้าใจไหมครับ
เข้าใจค่ะ
โอเค ก็คือ จำสูตรของเขาให้ได้ครับแล้วก็หาตัวค่าต่างๆนะครับมาตัวสูตรให้นิดนึง ขอลานิดนึงนะครับ เนี่ยจำสูตรตัวนี้ให้ได้ครับจำสูตรตัวนี้ให้ขึ้นใจเลย นะครับ pi r l บวก pi r กำลังสองครับ r กับ l คนละตัวนะครับ r ก็คือจะเป็นตัวรัศมีของตัวนั้นนะครับ l ก็คือสูงเอียงคนละตัวนะครับอ่ะโอเค ขอบใจทุกคนที่เข้ามาเรียนวันนี้นะครับมาสเตอร์ขออนุญาตออกก่อนนะ นะครับเดี๋ยวครั้งเจอกันครั้งหน้าครับจะเพิ่มตัวอย่างให้ที่เป็น ทั้งหาทั้งหมดหาพื้นที่ทั้งหมดครับ โอเค ครับวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีแองเจล่าสิทธิโชคด้วยนะครับขอบใจมากเดี๋ยวเข้ามาเรียนกันครั้งหน้านะ